มีน้องๆหลายท่านนะคะ ถามอาจารย์เทย่ามา ว่าหนูจะเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานจัดซื้อจะต้องทำอะไรบ้าง จะต้องเตรียมตัวยังไง อะไรลักษณะนี้ ก่อนอื่นต้องขอยินดี แสดงความยินดีกับน้องๆก่อนเนาะที่ทาง เอช อาร์ เขาเล็งเห็น เล็งเห็นคุณค่าในตัวเรา เล็งเห็นว่าเราเป็นแคนดิเดตที่น่าสนใจ ฉะนั้นโอกาสมาถึงแล้วเราก็ต้องจับให้อยู่ เราก็ต้องเอาให้อยู่หมัดใช่ไหมคะ วันนี้จะมาแชร์ละกันว่า คำถามเด็ดเนาะที่เรามักจะเจอในเวลาเวลาถูกสัมภาษณ์นะ ก็คือ tell me about yourself เล่าให้ฟังหน่อยซิว่าทำอะไรมาทำอะไร เล่าเล่าอะไร แนะนำตัวเองให้ฟังหน่อยอะไรแบบเนี้ย คือตรงเนี้ยเป็นคำถามที่เปิดเลย เปิดเลย แล้วเราก็ต้องเอาให้อยู่นะ เราต้อง pitching เนาะ ก็คือในความหมายคือ เหมือนเราไปขายของค่ะ ถ้าสมมุติว่าไปขายของแล้วเราเล่าเรื่องแบบโอ้น่าเบื่ออะไรแบบเนี้ย เขาจะฟังเราไหมมันมันน่าสนใจไหมหรือว่าแทนที่เขาจะใช้เวลาที่มันมีส่วนมากเขาจะให้เวลาเราหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ ถ้าเขาแบบโอ้ยผ่านไปห้านาที แบบน่าเบื่อ คนนี้ไม่อยากคุยแล้ว แต่ว่าฉันฉัน ฉันจะเลิกแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากคุยด้วยแล้วอะไรเงี้ย เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ฉะนั้นเราต้องคุยเรื่องราวให้เราน่าสนใจยังไง ให้เขาอยากซื้อของคืออยากซื้ออยากได้เราตัวเราเข้าไปทำงานกับองค์กรเขานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนิดนึงเนาะเพราะว่าการที่เราจะเลือกบริษัทมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าไหนๆก็เขาเลือกเราเพื่อจะไปคุยแล้วไปสัมภาษณ์แล้ว เราก็ต้อง ทำให้เรื่องราวของเราแล้วก็ตัวของเราน่าสนใจนะคะเนาะก่อนอื่นเรามาคุยกันก่อนนะว่า ทำความเข้าใจก่อนว่า ground rule ก็คือ ground เบื้องต้นพื้นฐานเลย เบื้องต้นหลักๆของเราเลยเนี่ย ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า general เรื่องราวปกติเรารู้อยู่แล้วนะว่าการเตรียมตัวก่อนที่เราจะมาสัมภาษณ์จะไปสัมภาษณ์งาน เราจะต้องเตรียมอะไรเนาะการแต่งกายแต่งให้ดูดีให้มันแบบ ภูมิฐานหรือว่าให้มันเหมาะสมอะแต่งหน้าแต่งตาให้มันสะอาดสะอ้านนะหลักๆ คือสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูให้มันน่าเชื่อถือดูเป็น professional นะคะ คือไม่ใช่แบบโหแต่งมาเลยเคลอะมาผมเผ้ารุงรังอะไรแบบนี้อู้รีบมามากอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้มีการเตรียมการว่าเฮ้ยฉันต้องมาก่อนเวลานะอะไรแบบนี้เอกสงเอกสารอะไรเตรียมให้พร้อมนะส่วนมากก็จะขอเอ่อรีซูเม่ใช่ไหมคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน อะไรต่างๆ นานาวุฒิการศึกษาอะไรเตรียมให้พร้อมนะคะ ตรงนั้นจะเป็นการ save เวลาเราแล้วก็ประทับใจด้วยเนาะไม่ต้องเสียเวลาวุ่นวายนะ เตรียมอะไรให้พร้อมนะคะ แล้วก็แล้วก็ถ้าใบสมัครเขามีให้กรอกก็กรอกมาก่อนให้เรียบร้อยนะ นอกจากนั้นจะเป็นเรื่องของการแต่งกายแล้วใช่ไหมอ่าน เจ ดี Job Description ให้เรียบร้อยด้วยว่าเขาต้องการอะไรแล้ว เราตอบโจทย์อะไรเขาได้ ตรงนั้นนะคะมันจะช่วยในการสัมภาษณ์งาน แล้วเราก็ตอบให้มันตรงจุด เพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาจริงๆเขาอยากได้นักจัดซื้อที่มาช่วยดูแล saving แต่มาไปตอบอะไรที่แบบว่าคือคือเราเตรียมตัวไปอะไรที่มันไม่ใช่ match มันไม่ match กับสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ก็มันจะไม่มันมันจะน่าเบื่อเป็นการคุยกันที่น่าเบื่อ เพราะอยากให้มองก่อนนะคะว่าการที่เราไปสัมภาษณ์งาน อยากให้เรามีความมั่นใจแล้วก็ คือถ้าเรามั่นใจนะ แล้วเราเลือกบริษัทที่เราไปสัมภาษณ์ก่อนอื่นต้องมั่นใจก่อนนะว่าบริษัทที่เราจะไปอยู่จะไปคุยกับเขาเนี่ยเราเราไม่ใช่ไปขอเขานะ แล้วเขาก็ไม่ได้มาขอเราด้วย คือมันเป็นลักษณะที่win-win ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องการตกลงปรงใจว่า โอเค อยู่ทำงานให้ฉัน แล้วก็ฉันก็ทำงานให้อยู่อย่างเต็มความสามารถ คือไม่ได้แบบอยากได้งาน อยากได้เงินทำงานอะไรแบบนั้น คือมันจะเป็นในลักษณะที่ไม่มีความสุขนะคะ ฉะนั้นต้องมั่นใจก่อนนะว่าบริษัทที่เราเลือก ที่เราจะไปทำงานกับเขาอะมันต้องแบบว่าเฮ้ยใช่แล้ว ฉันอยากทำบริษัทนี้ แล้วบริษัทนี้ก็ต้องอยากทำอยากอยากได้เราไปเป็นคนทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นเตรียมการให้พร้อมนะคะ แล้วก็ความมั่นใจเสริมมาด้วยนะคะเนาะ ground rule เรารู้แล้ว ground rule เรารู้แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะก็คือมีการเตรียมการเบื้องต้นก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้ เราก็ต้องตอบไปใน way ที่มัน professional นิดนึงนะคะ ทุกอย่างที่เราตอบนะ ไม่ใช่ว่าเขาถามใช่ไหมบอก เล่าให้ฟังหน่อยสิ ว่าแนะนำตัวให้ฟังหน่อย ไปตอบแบบ โอ้ ฉันอยู่บ้านอยู่ที่นี่ที่นั่นที่นู่น คือฉันชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาปลูกต้นไม้อะไรคือมันไม่ได้แบบ ตอบโจทย์ เพราะว่าจริงๆ เราต้องเข้าใจก่อนว่า เอช อาร์ หรือว่าคนที่สัมภาษณ์เรานะ Manager นะคะ Manager ที่ทำงานจัดซื้อ เขาอยากรู้ว่า เราช่วย contribute หรือว่าทำอะไรตอบโจทย์อะไรให้เขาได้บ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย สมมุติว่าเขาอยากได้ officer นะ เขาอยากได้คนที่มาช่วยซื้อของแล้วก็ช่วย saving ให้เขาอะไรแบบเนี้ย คือเราต้องตอบตรงนั้นนะ เรา negotiation เก่ง เราทำอะไรสำเร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ คือหลักๆก็คือ professional way นะ ตอบให้มันเป็นแบบ ลักษณะที่ ไม่ใช่ว่า อยากจะพูดอะไรก็พูดนะ เพราะว่าเวลาเรามีแค่หนึ่งชั่วโมงในการสัมภาษณ์นะ ส่วนมากจะเป็นหนึ่งชั่วโมง คือถ้าสมมุติว่าเราเราอาจจะมี วิธีการที่เราจะทราบได้ว่าเขาสนใจเราหรือเปล่า คือเวลาที่เขา spend กับเรานะคะ นี่เป็นอีก trick หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเขายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะจะไล่เรากลับแล้วอะไรเงี้ย แสดงว่ามันไม่โดนไม่ใช่นะคะ รู้ไว้เลยอย่างนั้น ทีนี้มาดูกันนะคะว่า professional way ประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมันต้อง engage เรื่องราว มันต้อง engage เขา ถ้าเขาอยากได้คนที่ saving ให้เขา คนที่มาทำงานจัดซื้อให้เขา เราเล่าเรื่องราวที่มันลิงก์กันที่มัน โดนใจเขานะคะ อย่างที่สองคือน่าสนใจเรื่องราวของเรามันต้องน่าสนใจนะ ไม่ใช่แบบว่าอ๋อฉันก็ทำงานไปวันๆตามของอะไรแบบเนี้ยคือพูดอะไรที่แบบว่า หรือว่ากล่าวโทษคนอื่นอะไรแบบนี้ฉันไม่ชอบหัวหน้าฉันเงินเดือนก็น้อยอะไรแบบเนี้ยไม่เอาไม่พูดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเคลียร์ทุกอย่าง อย่าให้เดา พูดให้มันชัดเจนนะคะ ทั้งประโยคให้มันจบมัน จับต้นชนปลายอะไรให้ถูกแล้วก็พูดด้วยความชัดถ้อยชัดคำและมั่นใจนะคะ สุดท้ายก็คือเนื้อใจความทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์นะสมบูรณ์ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาว่ากันต่อ พอมี ground rule ข้อสุดท้ายก็คือ เราเล่าทุกอย่างให้มันเป็น storytelling เล่าเล่าเรื่องนะ เหมือนเวลาเซลล์มาขายของใช่ไหมหรือว่าเรื่องราวอย่างเราฟัง Apple มาอย่างไง Steve Jobs ลำบากเรียนไม่จบอะไรคือมันมีเรื่องราวฟังแล้วน่าติดตามนะคะ ซึ่งหัวข้อ storytelling storytelling เนี่ยเราก็ไปหาฟังได้นะ วิธีการเล่าเรื่องให้มันน่าสนใจยังไง แต่ถ้าสมมุติไม่ทันจริงๆ ก็เอาหลักการ ที่ดิฉันจะเล่าให้ต่อให้ฟังต่อเนี่ย ไปใช้ก่อนนะคะ ถ้ามันไม่ทันแล้วเนาะเตรียมตัวไม่ทันเพราะว่าทุกอย่างมันเป็น skill ซึ่ง skill ทุกอย่างเราต้องฝึกนะคะ แล้วการฝึกมันก็ต้องใช้เวลานะคะ ถ้าคนที่ฝึกบ่อยๆ เขาก็จะคล่องนะคะ โอเคมาเริ่มกันกับคำถามนี้อ่ะลากยาวเลยวันนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ ลากยาวเลย tell me about yourself อย่างแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ถาม เราเล่าก่อนว่า โอเค ฉันเคยทำงานที่ไหน อาจจะเป็นบริษัทที่เราทำทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนแล้ว หรือว่าเป็นงานปิโตรเคมี งานก่อสร้าง งานอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ automotive อะไรแบบนี้ คือมันจะเป็น มองเห็นเส้นทางที่เราผ่านมานะ บริษัทอย่างเดียวไม่พอต้องบอกด้วยว่า ฉันทำตำแหน่งอะไรนะคะ ตำแหน่งไม่พอต้องบอกด้วยว่าทำมากี่ปีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า เราทำสองเดือน แล้วก็เลิกเนี่ย มันก็รู้ได้ว่าเราอาจจะเป็นคนจับจดหรือเปล่า แล้วก็ไม่สู้งานอะไรแบบนี้เนาะ เพราะอย่าอย่าลืมนะคะว่างานจัดซื้อ งานจะว่าโหดก็โหดนะคะ เพราะว่า ของที่ต้อง supply มันไม่ได้ซื้อแค่ raw material มันมี วันก่อนพูดไปใช่ไหม indirect แล้วก็ direct materials นะวันนี้ นั่นแหละได้นำมันมาใช้นะคะ ปีเสร็จแล้วไม่พอ ความรับผิดชอบทำอะไรบ้าง บอกเข้าไปด้วยว่าทำอะไรนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่า อ่ะมี major responsibility แล้วเนาะแล้วก็มีความสำเร็จของเรา ความสำเร็จของเราที่ผ่านมาอ่ะบอกเข้าไปด้วยว่าว่าเราทำสำเร็จ สิ่งที่สำคัญในองค์กร เขาอยากให้เรา save money แล้วก็ time ใช่ไหมคะ ฉะนั้นบอกเขาไปว่าเรา save money แล้วก็ save time ยังไง อาจจะเป็นการ improve process นะคะ อาจจะเป็นการ create tool เล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้น คล่องขึ้น การทำห้าส่งห้าสอหรืออะไร คือช่วยทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ อย่างงานจัดซื้อเราเราก็จะบอกว่าหนูเปิด พี โอ เก่ง หนูช่วยพัฒนาระบบทำให้ทุกอย่างมัน auto ขึ้น หรือว่าหนูต่อรองกับ vendor เก่งมากเลย หนูทำ saving ให้บริษัทเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ในปีหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเนาะ และสุดท้ายเราก็ต้อง landing ให้สวยนะคะ อ่ะ landing ยังไง คือคนส่วนมากเล่าอย่างนี้จบแหละ เราไม่ได้ landing เราจะต้องที่ที่ดิฉันบอกค่ะ เราเตรียมตัวยังไง เราต้องเตรียมตัวว่า เรารู้ว่าเขาต้องการอะไร ใช่ไหมคะ เราต้อง landing ตรงนี้เลยว่า หนูเข้าใจว่าพี่ต้องการอะไร แล้วหนูมั่นใจว่าหนูจะทำสิ่งนั้นได้อะทั้งหลายทั้งปวง อาจารย์เทย่ามั่นใจว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็ขอให้น้องๆเพื่อนๆนะคะ ที่ไปสัมภาษณ์งาน โชคดี แล้วก็ได้งานที่ตั้งใจแล้วก็สมหวัง คือมีความสุขกับการทำงานของตัวเองนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดคือมีความสำเร็จ แล้วก็ความสุขนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ